สาวผมสีอย่างเราเราอ่ะขาดไม่ได้เลย อีกแล้ว นี่มันทาสรักหรือเปล่าเนี่ยฮัลโหล
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLIZZARD bm นะคะ วันนี้ใบหมอนกลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่ไม่ได้อัพคลิปตั้งนานเลย ก็วันนี้ใบหมอนจะมารีวิวมาสคาร่าคิ้วถูกและดี บอกได้เลยว่ามาสคาร่าคิ้วอ่ะเป็นอะไรที่สาวผมสีอย่างเราเราอ่ะขาดไม่ได้เลย อันนี้ก็คือมาสคาร่ามาสคาร่า มาสคาร่าคิ้วที่ใบหมอนจะมารีวิวนะคะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ ตัวนี้จะเป็นของเมอร์ลินดา แม่หมอนจะบอกว่าชอบมากๆ ซื้อโดยไม่ได้ดูรีวิวจากใครเลยนะคะ เพราะสีของมันด้วยแหละ สีมันแบบมันสวยอะ่ะ มันเหมาะกับแบบ เห็นป่ะ มันดูเป็นแบบสีน้ำตาลอ่อน ซึ่งมันเหมาะกับสีผมที่อ่อนๆอย่างเราๆอย่างนี้ สีทองอย่างนี้น้ำตาลทองก็ใช้ได้ โดยสีมันจะเป็นแบบนี้นะคะ น้ำตาลอ่อนๆเห็นไหม ตอนนี้ใบหมอนแต่งหน้ามาใบหมอนก็ใช้ของเมอร์ลินดาเหมือนกัน ซื้อมาเป็นแท่งที่สามแล้ว มันเป็นสีเบอร์สอง สำหรับคนที่ทำผมสีไม่ผิดหวังแน่นอนฟันธงจริงๆ มาต่อกันที่ตัวที่สองนะคะ ตัวนี้นีคาร่านะคะทุกคนแม่หมอนซื้อมาเพราะเห็นว่าเออสีมันอ่อนดี มันเป็นเบอร์ศูนย์สองเช่นเดียวกัน พอมาลองใช้ก็ปรากฏว่าชอบสีนะ แต่มันมีกากเพชรอะทุกคน ทุกคนเข้าใจไหม ลองคิดดูเราปัดคิ้ว แล้วมันมีกากเพชรอะมันแปลกๆอะก็เลยแบบเฮ้ แล้วมันกากแพดกากแพดกากเพชรอลังมาก แต่อย่างอื่นนอกนั้นอะสีสวยอะไรสวยหมดเลยนะ ขัดใจตรงที่มันมันมีกากเพชรอะ ก็เลยคิดว่าใช้เฉพาะใช้ออกงานเงี้ยได้ สีสวยอะไรสวยติดทนดีทุกอย่างยกเว้น กากเพชรนะคะ ก็สำหรับใครที่ไม่ชอบกากเพชรก็ข้ามไปเลยดีกว่า มาต่อกันตัวที่สามนะคะ ตัวนี้ eyebrow gel ของไดโซนะ มันไม่มีเบอร์อะทุกคน มันเขียนว่า brow คือมันสำหรับ มันสำหรับคนที่อ่ะผมดำก็ใช้ได้นะคะ เพราะมันเป็นสีน้ำตาลที่แบบน้ำตาลเข้มอะน้ำตาลช็อกโกแลตอะใบหมอนจะใช้ช่วงที่แบบผมเข้มกว่านี้ ซึ่งจะบอกว่ามันดีมากๆ แล้วมันก็ติดทนมากๆเลยนะ แล้วที่สำคัญราคาถูก หกสิบ บาทเท่านั้นเอง ก็เลยอยากแนะนำนะคะให้ทุกคนลองใช้ไม่เสียหายนะทุกคนมันดีจริงๆ ถ้าใบหมอนสีผมเข้มกว่านี้ บอกเลยว่าก็จะใช้ตัวนี้ตลอดติดกระเป๋าไว้ตลอดแน่นอนที่ตัวถัดไปนะคะ จะบอกว่ามันคือยี่ห้อเดียวกับตัวเมื่อกี้ มันคือของไดโซะนั่นเอง eyebrow gel นะคะ เห็นไหมแพ็กเกจเดียวกันกับอันเมื่อกี้เลย นี่ อันนี้แพ็กเกจเดียวกันแต่ว่าต่างสีนะคะ อันนี้จะเป็นมาสคาร่าใสนะ เขาเพิ่งมาฮิต คิ้วแบบว่าฟูๆอะไรอย่างนี้เนาะใบหมอนก็เลยลองเออลองไปซื้อมาบ้างใบหมอนอะไปเจอในทวิตมาว่าเหมือนพี่ดิวอลิสลาเขาอะใช้ตัวนี้ปัดคิ้วเว้ย ก็เลยเอ้ยลองไปซื้อมาบ้าง พอซื้อมานะ มันก็โอเคอะทุกคน แต่ใบหมอนคิดว่า มาใช้กับคิ้วใบหมอนไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่เพราะว่าเพราะหนึ่งใบหมอนอะสักคิ้วด้วยแหละเออคนสักคิ้วพอจะแบบปัดคิ้วให้มันตั้งๆอย่างเงี้ยมันไม่ค่อย work อะทุกคนใบหมอนก็เลย adapt ค่ะเอามาใช้ปัดขนตาสำหรับแบบว่า วันว่างๆอะเนาะอยากให้แบบอุ๊ย ดูดูแบบว่าขนตาแบบว่าเรียงสวยจังเลยเหมือนแบบไม่ได้ทำอะไรเลย ซึ่งมัน work มากมากอยากให้ทุกคนลองทำกันนะเพราะว่ามันหกสิบบาทเองอะ ใบหมอนใช้ปัดคิ้ว แล้วมันเรียงตั้งอย่างนั้นตลอดวันเลยอะ พอปัดเสร็จใช่ไหมคะก็ใช้มาคาร่าเอ้ยไม่ใช่มาคาร่า ก็ใช้ที่ดัดขนตาหนีบปุ๊บเรียงสวย confirm ลองไปใช้ไปตามกันนะคะ มาที่ตัวต่อไปนะคะ ก็เป็นของไดโซอีกเช่นเคย มันคือไดโซ Eyebrow Coat นะทุกคน ซึ่งเราก็แบบเอ๊ะจะติดทนจริงหรออะไรจริงหรอเราเห็นใน Twitter นะคะเป็นสายส่องสายส่องใน Twitter แล้วก็คือลองดูแล้วปรากฏว่า มันแบบติดทนจริงๆนะทุกคน สมมุติตอนยังไม่สักคิ้วนะใบหมอนก็จะใช้ดินสอเขียนคิ้วแบบอย่างนี้แบบแท่งซึ่ง <laughs> ซึ่งอันนี้ก็ไดโซเหมือนกันนะทุกคนเป็น eyebrow ของไดโซนะคะจะแบบสีอ่อนหน่อยก็จะใช้อันนี้ปึ๊บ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 พอใช้เสร็จปุ๊บก็โบกทับด้วยอันนี้ก็แบบทา texture ที่ได้ก็คือมันจะแข็งอะทุกคนไม่ได้แข็งแบบน่าเกลียดนะมันติดทนอะอยู่ในสภาพนั้นเลยอะโดนน้ำก็ไม่ออกด้วยนะ มันเหมาะกับพวกเด็กมัธยมอะไรอย่างนี้แอบครูเขียนคิ้ว ไม่อยากให้ใครจับได้ว่าเออเขียนคิ้วมานะแบบว่าอุ๊ยดินสอเขียนคิ้วกลัวมันเลือนลางจังเลยแค่เนี้ยไม่หลุดแน่นอนลองดูนะคะลองกันดูสำหรับตัวถัดไปนะคะตัวนี้ใบหมอนไปซื้อตามคนอื่นมาอีกแล้วเช่นเคย มันคือมัสคาร่าแต่เป็นสี brown เป็นสีน้ำตาลนะคะปุ้มปุ้ยแฟนกวินอะเขาจะแบบคิ้วเรียงๆแล้วแบบตั้งๆสวยๆก็ไปดูมาว่าเขาใช้อะไรเขาแบบบอกใน YouTube ก็ปรากฏว่าเขาใช้อันนี้พอดูปุ๊บก็ไปซื้อเลยซึ่งมันโอเคเลยทุกคนมันดีมาก เนี่ยสีมันแบบ เป็นสีแบบน้ำตาลอย่างเงี้ยคือมันดีอะด้วยแปรงด้วยอะไรติดทน แต่ว่าสีอะมันค่อนข้างจะแบบสีเข้มอะเนาะสำหรับคนผมดำผมน้ำตาลเข้มช็อกโกแลตอะไรเงี้ยใช้อันนี้ก็คือ work แนะนำเลยอีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้ใบหมอนลืมไปเลยแต่ว่าไอตัวเนี้ยมันอยู่ในรถอะเดี๋ยวใบหมอนจะขึ้นภาพ insert ให้ตรงนี้นะคะมันเป็นของ Maybelline ค่ะหัวแปรงมันเล็กกระทัดรัดมากหัวแปรงเล็กแล้วก็บวกกับสีสวยคือมันดีมากๆไปหาตัวนั้นมาใช้ไปดูไปดูในแบบว่าสารว่าเอ้ยตัวไหนมันดีวะไปเจอตัวนั้นก็เลยแบบเอ้ยลองพอพอเปิดออกมาปุ๊บอุ้ยหัวแปรงมันแบบเล็กอะแล้วแบบเหมือนบวกกับเราเพิ่งแบบ เพิ่งแบบหัดแต่งหน้าหัดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยใช้แล้วมันดีมาก แล้วปรากฏว่าวันหนึ่งเพื่อนมาห้องเราเว้ยแล้วมันไม่ได้แต่งหน้ามันจะไปกินข้าวหรือมันสักอย่างก็เลยยืมเครื่องสำอางเรา แล้วคราวนี้มันก็ใช้มันก็เป็นสาวผมสีเหมือนกัน มันก็เลยใช้มาสคาร่าตัวนี้ของใบหมอน พอมันใช้ปุ๊บมันก็แบบ เอ้ยมึงของอะไรอะอยากได้บ้าง ปรากฏว่าไปกินข้าวเสร็จปุ๊บนางไปซื้อเลยจ้ะ ก็คือตัวนั้นอะดีจริงๆ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูตรงนี้นะคะ มันเป็นของ Maybelline ดีมาก สีสวยแปรงเล็ก the best สำหรับตัวถัดไปนะคะ ก็เป็นของไดโซเหมือนเดิม ของไดโซอีกแล้ว นี่มันทาสรักไดโซหรือเปล่าเนี่ย ฮัลโหล ก็นี่นะ Eyebrow Gel Easy Pro มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหม ปึ๊บ เป็นหางแปรงแบบนี้ แล้วไขข้างล่างปุ๊บก็จะเป็นแบบเนี้ยมันแบบจิ้มจุ่มอะทุกคน ที่ใบหมอนเลือกมานะคะ จะมันจะเป็นสีอ่อนๆ กับคนที่สักคิ้วมาก็ไม่มีปัญหาในการใช้เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นสีอ่อนเนาะ เจตนาของการเขียนคิ้วของเราก็คือทำให้มันดูอ่อนลง ซึ่งอันเนี้ยตอบโจทย์มาก แล้วก็ที่สำคัญติดทนถูกด้วย หกสิบ บาทเท่านั้น มันขายอะ่ะ มีอยู่สองสีนะทุกคน อันนี้เป็นแบบเบอร์สองหรือเปล่านะ มันคือเบอร์อะไรอะ่ะ มันเป็นเบอร์น้ำตาลอ่อนอะ่ะ ถ้าเห็น packaging ก็คือจะรู้เลยว่าอันนี้คือสีน้ำตาลอ่อน อันนั้นคือน้ำตาลเข้ม ไปซื้อกันได้นะคะ คือมันดีจริงๆอะ่ะ แปรงดูดูแปรง เดี๋ยวนะ มันผ่านการใช้งานอย่างโคตรโชดโชน โชกโชน มันเป็นแปรงแบบว่าเล็กๆอะ่ะ แปรงมันแบบเล็กๆอย่างเงี้ย แล้วมันกบสีคิ้วที่แบบเข้มที่เราสักมาได้ แล้วติดทนคือ work ใบหมอนมี item ที่เกี่ยวกับคิ้วเยอะมาก เพราะเป็นคนที่แบบ ให้ความสำคัญกับคิ้ว คิ้วคือมงกุฎของหน้านะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็น ที่แบบว่าทำให้คิ้วตั้งๆอ่ะ มันมีช่วงหนึ่งเนาะ ช่วงนี้แหละไม่ใช่ช่วงหนึ่งเขาฮิตแบบคิ้วตั้งกันมาก แล้ววันนั้นเว้ยเลื่อนเลื่อน TikTok ดู แล้วไปเจออันนึง เขาเป็นดาราเนาะ แล้วเขาก็แบบรีวิวว่าเขาใช้อะไรแล้วขนคิ้วตั้ง ซึ่งเขาก็ เอาอันนี้ให้ดูเว้ย มันคือ Brow Styling Soap มันเป็นของจีนนะทุกคน ใบหมอนก็ไม่รอช้าค่ะ ไปซื้อตามเลย สั่ง Shopee นาทีนั้นเลย แล้วมันถูกมากทุกคน ไม่เกิน ห้าสิบ บาทอะนี่นะคะ กล่องมัน แล้วเขาจะแถมอันนี้ให้ด้วย ซึ่งจะบอกว่าใบหมอนนะไม่ค่อยใช้ เพราะว่าเราอะสักคิ้วมาไง แล้วพอทำคิ้วตั้งๆอะมันไม่ค่อย work อะทุกคน ให้ดู ให้ดูก็จะเป็นแบบนี้ ที่ใบหมอนทำก็คือคิ้วสไลด์นะทุกคน ชีวิตดีขึ้นมากหลังจากสักคิ้ว จริงๆนะใบหมอนเป็นคนแบบไม่มีคิ้วอะและเขียนคิ้วไม่สวย ไม่สวยเลย อยากขึ้นรูปให้ดูมากว่าเมื่อก่อนเขียนคิ้วไง ขึ้นค่ะปึ๊บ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  ก็นั่นแหละหลังจากสักคิ้วแล้วแบบชีวิตดีขึ้นมาก คิ้วเป็นมงกุฎของหน้านะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้เรื่องคิ้วคิ้วเนาะสำหรับใครที่อยากจะมีแบบคิ้วแบบสวยๆแบบอะไรอย่างนี้ ถูกและดีอย่างนี้เนาะก็ไปหาซื้อกันได้นะคะ ใครที่ใช้แล้วดีไม่ดียังไง สามารถคอมเมนต์คอมเมนต์ข้างล่างพูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ มารอดูกันว่าคลิปหน้าใบหมอนจะรีวิวอะไร บ๊ายบายค่ะ
Flowers today. Instead of sending flowers, come back to me.